Hello, my name is พลวัฒน์เกตแก้ว My name is Arm. I study in Instrumentation and Control at ระยอง Technical College. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรายวิชาเซนเซอร์และเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม และรายวิชา Programmable Controller นะครับเริ่มต้นผมมาปรับพื้นฐานด้วยการต่อวงจรกับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้า 3 เฟส เพื่อทำความเข้าใจกับอุปกรณ์เช่นรีเลย์สวิตช์ push button หน้าสัมผัส ปกติเปิด NO และปกติปิด NC ครับ จากนั้นศึกษาต่อด้วยเรื่องเซนเซอร์ เซนเซอร์ชนิดที่ 1 Inductive Proximity Sensor ตรวจจับได้เฉพาะวัตถุที่เป็นโลหะครับชนิดที่ 2 Capacitive Proximity Sensor ตรวจจับได้ทั้งโลหะและอโลหะ จากรูปนะครับ จะตรวจจับน้ำในขวด ซึ่งจะไม่ตรวจจับขวดพลาสติกครับผม 3นะครับ Photo Sensor มีด้วยกัน 3 ประเภท แบบที่ 1 นะครับ ตัวรับตัวส่งแยกกัน แบบที่ 2 มีแสงสะท้อนผ่านแผ่นสะท้อนนะครับ แบบที่ 3 สะท้อนกับตัววัตถุนะครับ ซึ่งการทำงานของเซนเซอร์แบ่งด้วยกัน 2 แบบนะครับ เมื่อมีแสงมาที่ตัวรับนะครับ output ทำงานเรียกว่า light mode เมื่อไม่มีแสงนะครับ output ทำงานเรียกว่า dark mode ครับ จากรูปนี้นะครับ เป็นเซนเซอร์ตัวรับตัวส่งแยกกันนะครับ แสงเป็นเลเซอร์ สามารถตรวจจับระยะได้ไกลครับ ข้อแตกต่างระหว่างเซนเซอร์ชนิด NPN และ PNP เซนเซอร์ชนิด NPN เมื่อตรวจจับวัตถุได้จะทำการต่อขา output เข้ากับกาวทำให้ขา output มีแรงดันต่ำหรือใกล้เคียงกับ0โวลต์จึงเรียกว่า sinking หรือเรียกว่าจมกระแส เพราะทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าจากโหลดเข้าสู่ตัวเซนเซอร์ครับ 2. ชนิด PNP หรือ Sourcing เมื่อตรวจจับวัตถุได้จะทำการต่อขา output เข้ากับแหล่งจ่ายไฟบวก มีค่าใกล้เคียงเท่ากับแรงดันของแหล่งจ่าย จึงเรียกว่า sourcing ครับผม เพราะทำหน้าที่จ่ายกระแสให้กับโหลดครับ ตัวนี้เป็น pressure sensor คือเซนเซอร์วัดความดันมี 3 ประเภทครับ วัดความดันติดลบหรือสุญญากาศเรียกว่า vacuum ครับ วัดความดันบวกและลบเรียกว่า compound ครับ แล้วก็ระดับที่ 3 วัดความดันบวกเท่านั้นหรือ positive ครับผม รูปนี้ครับเป็นการต่อ pressure sensor แบบ NPN ครับ ใช้เมื่อควบคุมความดันในถังลมครับ เมื่อความดันในถังลมมีความดันถึง 1 เมกะปาสคาลหรือ 10 บาร์ครับ output จะทำการตัดวงจรของคอมเพรสเซอร์ครับผม ต่อมานะครับ เป็นการ calibration เครื่องมือวัดอุตสาหกรรมนะครับ temperature transmitter นะครับ จากรูปนี้เราใช้ฟุก 754 นะครับ process calibrator จ่ายค่าความต้านทานมาตรฐานครับ แทนตัว RTD นะครับ วัดอุณหภูมิที่ลบ 50 องศาเซลเซียสนะครับ จะได้ 80.31 โอห์มนะครับ แล้วจะได้ค่ากระแส output ที่ 4 มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าไม่ได้ทำการปรับ zero ครับผม ต่อมาเป็นการปรับ span นะครับ จ่ายค่าความต้านทาน 138.51 นะครับ จะได้ค่ากระแส 20 มิลลิแอมป์ถ้าไม่ได้ปรับ span ครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้า 4-20 มิลลิแอมป์นะครับ เราก็ทำการปรับกระแสไฟฟ้านะครับ เพื่อไปจ่ายให้กับตัว Indicator Display นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งค่าที่ Indicator Display นะครับ ให้แสดงผลตามที่ต้องการนะครับ เช่น เราปรับกระแสไฟฟ้าที่ 4 มิลลิแอมป์นะครับ ให้มันแสดงผลที่ Indicator Display -50 องศาเซลเซียสนะครับ หรือว่าเราปรับไปที่ 20 มิลลิแอมป์นะครับ ให้มันแสดงผลที่ Indicator Display 100 องศาเซลเซียสนะครับ ผมได้ Calibration Pressure Transmitter ครับ ทั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์และแบบ Pneumatic คือการวัดความดันลม แล้วแปลงให้เป็นสัญญาณมาตรฐาน 4-20 มิลลิแอมป์ครับ Programmable Controller นะครับ เรียน PLC FX5U ควบคุมชุดทดสอบสายพานแบบตามมาตรฐานครับ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน PLC เป็นตัวควบคุมแบบลำดับ Sequence Control ครับ เช่น การสตาร์ทมอเตอร์แบบเรียงลำดับ เพื่อลดกระแสไฟฟ้าขณะสตาร์ทมอเตอร์ โดยใช้วงจร ใช้ timer และใช้รีเลย์ครับผม เรียนการออกแบบหน้าจอทัชสกรีนของ Mitsubishi GOT 2000 โดยใช้โปรแกรม GT Designer 3 เชื่อมต่อกับ PLC FX5U เพื่อแสดงผลและควบคุมการทำงานของเครื่อง PLC ครับปัญญาประดิษฐ์ AI Sira Core Upskill ความรู้ใหม่ รู้จักการทำโมเดล ตรวจจับความผิดพลาด การประกอบรีเลย์ แล้วเชื่อมต่อกับ PLC ผ่าน Modbus TCP ครับ จากรูปนี้นะครับ เป็นการตรวจจับเปลวไฟที่ปล่อง flare นะครับ ว่ามีไฟติดหรือไม่ ถ้าไม่มีไฟติด จะได้ส่งสัญญาณไปแจ้งเตือนครับผม แล้วก็อบรม AI ปัญญาประดิษฐ์ Sira Core นะครับ อยากทำให้ผมศึกษาเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ เพื่อทำให้ผมมีสมรรถนะสูงมากขึ้น และสร้างโอกาสในการแข่งขันครับ ขอบคุณครับ ผมได้อบรม robot ABB เรื่องที่หนึ่งครับ การเคลื่อนที่แบบ Axis นะครับ แต่ละแกน 2 นะครับ การเคลื่อนที่แบบ Linear XYZ 3 นะครับการเคลื่อนที่แบบ Reorient แบบหมุนรอบแกนนะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 การสร้าง Tool เรียกว่า TCP ครับ Tool Center Point จุดศูนย์กลางเครื่องมือเพื่อที่จะได้เคลื่อนที่แบบ Reorient หมุนรอบแกนได้ครับ เรื่องที่ 3 นะครับ การสร้าง Work Object กรณีที่พื้นที่ทำงานไม่ได้อยู่ในพิกัดเดียวกับ robot นะครับ เรื่องที่ 4 นะครับ การเขียนโปรแกรมโดยการควบคุม robot นะครับ ผมวางแผนจะศึกษาต่อนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ robot กับ PLC นะครับ แล้วก็ AI Sira Core รวมกัน 3 อย่างนะครับ เป็น System Integrated ครับผมท้ายนี้นะครับ จากที่ได้ศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์และเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมนะครับ และได้ลงมือปฏิบัติจริง สรุปผลและทำการนำเสนอนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นการฝึก skill ก่อนนำไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ อีกทั้งยังมีวิชา Programmable Controller นะครับ ที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการทำงานของ PLC หรือการทำงานแบบลำดับขั้น Sequence นะครับ เพื่อไปควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมครับ อีกทั้งนี้ผมจะตั้งใจค้นคว้าให้มากขึ้นและมุ่งสู่สมรรถนะสูงครับ ขอบคุณครับ